สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่ วันนี้ก็เป็นอาหารมื้อค่ำสำหรับเด็กๆนะคะ อันนี้ชุดแรกนะคะ6ตัว ตอนแรกว่าจะเอาไปบ้านเพชรตะวันที่อ่างทองนะคะ ก็พอดีเลย หลานสาวก็ ช่วงนี้ เดี๋ยวอบรมไม่มีใครอยู่นะคะ ก็เลย ต้องเอาไว้ที่นี่เลยนะคะ โตแล้วก็คงไม่ให้ไปแล้ว เพราะหมาโตเลี้ยงยาก เห็นไหมคะ กินก็น่าอร่อยไหม ต้มไก่ วันนี้ต้มไก่ใส่แครอท มือห้ามเอาลงไปนะ เนี่ย กินจะต้องเขย่งไปทำไมอ่ะ กินกันดีๆ ห้ามเอามือลงไป ใครเอามือลงไปจะโดนตีนะจ๊ะ อ่ะ กินน่ะ อย่า นี่ ของเธอนี่ อยู่นี่นี่ กินก็จะต้องกินใกล้ๆกัน ต้องเบียดกัน ทั้งๆที่ทางที่ชามก็ใหญ่กว้าง อันนี้ก็ไปซื้อชามมาใหม่นะคะ เป็นสีแดง ตอนแรกเป็นสีชมพูเล็กไป หัวลงไม่หมด เปลี่ยนหลายรอบนะคะ รอบนี้ รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็จะไม่รู้ว่าจะอยู่รอดไปได้นานสักเท่าไหร่ แต่พอดีเลยคนที่ชอบเบื่อหมาก็ตอนนี้ก็ระหกระเหินเนาะ เวรกรรมมีจริงระหกระเหินอยู่บ้านไม่ได้ระหกระเหินไปอยู่อาศัยตามวัดอยู่นะคะ ก็ไม่รู้เวรกรรมหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าเบื่อหมาของบ้านไร่วังพยอมทั้งๆที่บ้านอยู่ห่างกันไกลมากนะคะ แต่เขาก็จะมา เลาะ บางทีก็จะเป็นไก่ บางทีก็จะเป็นไส้กรอก บางทีก็จะเป็นขาแพะตีนแพะนะคะ เอามาโยนหมาเราไม่รู้ก็คาบเอามากิน ตายเป็นเบือเลย มาปีที่แล้วนี่ก็ ตายไปสี่ห้าตัว ก็พอดีเลยได้หมาชุดนี้มาอีก ตอนนี้ก็เพิ่มมาใหม่เป็น14ตัวนะคะ เลี้ยงตั้งฟาร์มได้เลยสำหรับหมา ตั้งฟาร์มเลี้ยงหมาเอาไว้ เห่าขโมยนะคะ ไม่ต้องกัดหรอกแค่เห่าก็พอ นอกจากนั้นเดี๋ยวเจ้าของจัดการให้เนาะ นี่ค่ะใกล้หมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อย่าดื้ออย่าฮือ พอทะเลาะกันดุกันดุเข้าวิ่งไปเลย เหลือเจ้ามอมแมม เจ้าเฉาก๊วย แล้วก็ ไอ้จัมโบ้นะคะ จัมโบ้นี่เป็นหมาตัวใหญ่แต่อ่อนแอมากเลย ไม่สบายบ่อยมาก วันนี้ก็ปิดรายการแล้วนะคะสำหรับน้องหมาเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มรุ่นแล้วนะคะ กินข้าวหมดชามแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ